มีไรครับ
คนจริงคนจริง เขาบอกคิดถึงแค่นั้นเองอยากได้ยินเสียงไม่มีอะไรหรอกครับพี่ไว้ครับผม เออไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีใครกล้ากับพี่หรอกครับพี่ ผมเจอพี่ในผมเจอผมเจอผมเจอพี่ในผมเจอพี่ในห้องสมุดนี่ผมยังแทบจะ กราบล่องดากพี่เลยอะ อืม ไม่คิดว่าไวท์โวจะเข้าห้องสมุดเป็นนะครับไม่ธรรมดา ศึกษาความรู้งานเด็กมอกรุงเทพเด็กบูอีก พุทฟิตโฟไฟ เออเก๋ไก่ ชอบชอบชอบพักนี้ชอบมอกรุงเทพบูอีกรู้สึกว่า เจริญหูเจริญตา